ตอนนี้เรากำลัง ทดลองนะคะให้น้องลิซ่า ขึ้นรถเป็นครั้งแรกนะเพื่อที่จะเตรียมตัวไป งานช้างนะคะนี่เป็นครั้งแรกของการ ขึ้นรถแล้วก็อยู่บนรถนะคะสำหรับน้องลิซ่าสาวน้อย7 เดือนนะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านมานิดหน่อยแล้วนะคะเพื่อลองขี่ดูว่าน้องลิซ่าเขา นิ่งแค่ไหนนะคะหรือมีความตระหนกตกใจ ระหว่างรถขับเคลื่อนหรือเปล่านะคะแต่ ที่เห็นมาสักพักหนึ่งนะคะระยะทางที่เราขับออกมาเนี่ย ก็พอให้สังเกตว่าแม่นะแม่ Baiyokk นะคะ แล้วก็น้องลิซ่าก็นิ่งพอสมควรนะคะ มาลิซ่ามานี่ลูกมา ก็ถือว่านิ่งนะคะตอนขึ้นนี้ไม่ร้องเลยเดินขึ้นง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ขณะอยู่บนรถก็ไม่ร้อง นิ่งอาจจะแบบ เดินวนไปวนมาหน่อยก็ตามประสาเด็กนะคะแต่โดยรวมถือว่า นิ่งมากๆเลย อันนี้ก็เป็นขณะรถวิ่งนะคะขณะรถวิ่งพ่อควานก็จะช่วยประคอง คุณแม่อยู่ด้านบนส่วนแม่ควานก็จะประคองน้องลิซ่าแล้วก็มีควานช่วยด้วยนะคะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือน้องลิซ่านี่ก็คือเขาจะติดควานนะคะก็จะติดพ่อควานกับแม่ควานฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องอยู่เป็นเพื่อนเขาด้านหลังนะคะ เห็นไหมลิซ่าลิซ่าลงมา ไปเร็ว ก็ในช่วงรถเบรกหรือรถผ่อนแม่หยกก็จะมีการ กอดนะคะกอดประคองลูกเพื่อไม่ให้ลูกมา กระแทกกับไม้ที่กั้นเอาไว้นะคะก็เหมือนว่าช่วยลูกประคองด้วยเพราะว่าเราเพิ่ง ขึ้นรถเป็นครั้งแรกไปดูหน้าลิซ่า หน้าลิซ่าคือแบบ เหมือนหนูดีใจอะ <laughs> มันหนูดีใจหนูต่อไปนี้หนูจะไปเที่ยวแบบไม่ต้องเหนื่อยแล้ว นิ่งมากนิ่งมากนะครั้งแรกจริงๆนะคะครั้งแรกสำหรับน้องลิซ่านะคะเกิดมา ขึ้นรถครั้งแรกเลยเพื่อที่จะ ทดลองจะไปงานช้างปีนี้นะคะ ว่าไงลูก นี่เห็นไหมเขาติดนะคะเขาติดแล้วเวลาเขามีพ่อควานแม่ควานอยู่ใกล้ๆเขาอุ่นใจนะคะเขาอุ่นใจเหมือนกัน แม่หยกก็เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ เป็นการลองแล้วก็ทดสอบ ลองแล้วก็ทดสอบไป มาลิซ่ามาแล้วมา เป็นยังไงลูก ตื่นเต้นและกลัวหน่อยๆนะคะ โอ้โอ้นี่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  ในช่วงที่ รถเบรกรถอะไรเพราะว่าน้องลิซ่าก็ยังไม่รู้จังหวะนะคะยังไม่รู้จังหวะขนาดนั้น นี่มาลูกมาหาพ่อแล้ว นี่ เวลาอยู่ใกล้เขาจะแบบอุ่นใจเลยนะอุ่นใจเลย ก็ขี่ ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ <laughs> ขี่ในหมู่บ้าน ลองดูก่อนลองดูก่อนเซิร์ฟดูก่อนว่าเราไม่รู้ว่าครั้งแรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่มีการผ่อนรถแม่หยกก็จะเหมือน กอดลูกสาวไว้ ยังไงลิซ่าลูก เก่งมาก แต่ก็อย่างว่าเนาะนะคะนี่เป็นการทดลองแถวบ้านแต่ว่าไปจริงก็ระยะทาง 60-70 กิโลได้นะคะ ผ่านด้วยผ่านด้วย โซเฟอร์เริ่มขับเร็วแล้ว <laughs> ลองดูใช่ไหมลองใจลิซ่าดู ขับเร็วก็ไม่หวั่นนะลิซ่านิ่งมากเห็นไหมนี่ เพราะควันโอโอตลอดเลย ยังไงคุณแม่โยก จ้า ก็ ประคับประคองน้องนะคะกับประคับประคอง เก่งมากเลยเก่งมากเลยลิซ่า ลิซ่าจ๋า เก่งมากเลยลูก หนูขึ้นรถครั้งแรกค่ะ แต่หนูเหมือนเคยมีประสบการณ์เลย <laughs> หนูยืนอยู่เฉยๆเลย เอ๊ผ่านบ้านพี่นโมด้วยพี่นโมนี่ก็อีกคนอีกเชือกนะคะที่ขึ้นรถง่ายมากนะคะชอบการขึ้นรถด้วยซ้ำ ลิซ่าเอาพี่เขาเป็นตัวอย่างนะลูก นิ่งเลย นิ่งมาก ตอนนี้ก็ <laughs> ถึงจุดที่จะต้องลงรถแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันว่าแม่ Baiyokk นะจะพาน้องลิซ่าลงรถในลักษณะไหนนะคะแต่ว่าตอนขึ้นมานี่ก็คือเดินตรงขึ้นไปเลยนะคะ นี่ก็ มาดูกัน แต่ในขณะที่อยู่บนรถแล้วก็รถวิ่งก็ถือว่านิ่งพอสมควรนะคะตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มหิวกันแล้ว เริ่มหิวแล้วก็อาจจะดูมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าเรามาลองช่วงค่ำๆนะคะ เราลองช่วงค่ำแต่ว่าช่วงนี้ ไม่กี่โมงก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วชาอยากลงรถแล้วเหรอลูก โอ้ยชาอยากลงแล้วชาอยากไปบ้านแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถ้าเราเรียกน้องลิซ่าลิซ่าก็จะดึงแม่ลงเองเลยนะความคิดแม่ควานนะคะเพราะว่าน้องลิซ่าเองเขาเป็นช้างที่ติดควานนะคะติดคนนะคะ แม่ควานเชื่อว่าถ้าเรียกน้องลิซ่าปุ๊บลิซ่าก็จะตรงมาหาพวกเรานะคะแล้วก็จะดึงแม่ลงมา ลิซ่า ตาเอ้ย มาลูกมา มา มาเร็วมาเร็วลูกมา มาเร็วมาเร็ว มาลูกมา มาลูกมามานี่มานี่มา มาเด้อมาเด้อมาเร็วมาเร็วมาลูกมา โอ้เก่งมากเลย เฮ้ยเก่งมากเก่งมากไป
เดี๋ยวเราไปทางนี้กัน
ทางนู้นไปมืดแล้วนะคะ ไปเลยกลับบ้านลิซ่าไปนะ อุ้ยเก่งจริงๆเลยลูกสาวใครเนี่ยเป็นยังไง ตื่นเต้นเลยใจเต้นตึกตักตึกตักเลยไปบ้านแล้ว กลับบ้าน โอ้ยเปิดมุมมองเปิด ประสบการณ์ใหม่ๆแต่ดู ตะวันลับฟ้าแล้วมองไม่เห็นช้างแล้ว นะถ้าเข้ามารับชมนะคะก็รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกด subscribe ติดตามช่องน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะทุกท่านจ๋าขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย